ถ้าคุณทำสิ่งนี้คุณสร้างปาฏิหาริย์ได้ โลกของนะครับโลกของสิ่งที่เล็กมากๆครับทุกคนคุณอยู่กับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับคุณคุณเข้าใจไหมครับเวลาที่คุณเอ่อเป็นนึกถึงนักปรัชญานักปราชญ์นะครับนักควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยเมื่อเขาอยากจะทำความเข้าใจนะครับเข้าใจถึงธรรมชาติที่แท้จริงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไป วิเคราะห์นะครับว่าโต๊ะตัวหนึ่งคืออะไรนะครับเก้าอี้ตัวหนึ่งคืออะไรเขาอยากจะรู้ว่าสิ่งที่โต๊ะที่ดูใหญ่ๆตัวหนึ่งเนี่ยนะหรือซุงต้นหนึ่งหรือบ้านทั้งหลังเนี่ยเขาเขาเจาะลงไปนะครับลงไปในโลกที่มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงคุณคงทราบนะครับถ้าเกิดว่าคุณเคยเรียนมาบ้างนะครับว่าสิ่งต่างๆแล้วนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับสิ่งที่เล็กมากๆนะครับเรียกว่าอะตอมนิวเคลียสนะครับที่ประกอบไปด้วยนะครับโปรตอนนะครับกับนิวตรอนนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนนะครับหมุนนะครับวิ่งเร็วจีเลยนะครับรอบถ้าเราส่องกล้องนะครับลงไปในอะตอมที่มันเล็กมากๆโลกของสิ่งเล็กๆครับแต่ปรากฏว่ามันมีสิ่งที่เล็กกว่านะครับเล็กกว่าโปรตอนเล็กกว่านิวตรอนนะครับมันมีสิ่งบางสิ่งที่เล็กมากเล็กโคตรๆสิ่งที่มันเล็กเล็กมากๆเขาเรียกว่านะครับเขาเรียกว่า sub sub particle นะครับ particle แปลว่าอนุภาคย่อยนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะวัดมันนะครับมันมีขนาดสักเท่าไหร่มันจะจุดศูนย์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 ขนาดสักเท่าไหร่มันจะหนักสักเท่าไหร่เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นวัตถุครับแล้วเจ้าสิ่งนี้นะครับที่เป็นอนุภาคย่อยอันนี้นะครับถ้านักวิทยาศาสตร์นะครับอีกคนนะครับเกิดคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันน่าจะเป็นพลังงานมันน่าจะเป็นคลื่นเป็นเวฟมากกว่ามันไม่น่าจะใช่วัตถุมันไม่น่าจะมีรูปร่างเป็นวัตถุเป็นจุดได้เขาจึงเอาเครื่องมือนะครับเครื่องมือเข้าไปนะครับมองมันนะครับแล้วพยายามจะวัดวัดพลังงานของคลื่นของมันนะครับว่ามันเป็นคลื่นหรือเปล่าพอมนุษย์เชื่อว่ามันคือคลื่นนะครับเจ้าอนุภาคย่อยนะครับตัดสินใจนะครับตามมนุษย์เลยนะครับมันจะปรากฏตัวนะครับเป็นคลื่นนะครับและมันจะไม่ยอมปรากฏเป็นวัตถุอีกต่อไปคุณเชื่อไหมว่า เจ้าอนุภาคย่อยตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่าคลื่นขีดอนุภาคสาเหตุก็คือถ้ามันอยู่เฉยๆถ้ามันอยู่เฉยๆนะครับแล้วไม่มีใครนะครับตัดสินใจว่ามันจะเป็นอะไรนะครับมันมันจะไม่ยอมเป็นวัตถุแล้วมันจะไม่ยอมเป็นพลังงานมันจะเป็นอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคือคลุมเครือมากๆแต่เจ้านี่มันประหลาดมากเมื่อนักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจว่ามันเป็นวัตถุนะครับมันจะสลายนะครับความไม่แน่นอนนะครับเป็นความแน่นอนเป็นวัตถุเลยแต่ถ้านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นคลื่นนะครับมันก็จะนะครับไม่ยอมเป็นวัตถุมันจะกลายเป็นคลื่นนักควอนตัมฟิสิกส์นะครับอธิบายสิ่งนี้ว่ากล่าวโดยสรุปแล้วนะครับสิ่งที่เล็ก มากๆมีการเปลี่ยนไปนะครับตามเจตนาของมนุษย์ครับนั่นนั่นคือเหตุผลว่าเวลาเวลาที่คุณได้นะครับนั่งสมาธิแล้วคุณตัดสินใจนะครับเมื่อคุณพูดบางสิ่งออกมาว่าคุณตัดสินใจละคุณเลือกละคุณเลือกละสิ่งนี้นะครับจะจะไปกระทบนะครับโมเลกุลนะครับอะตอมและ subatomic สิ่งที่เล็กมากๆในตัวคุณนะครับเลือกตามคุณคุณว่าประหลาดไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้อำนาจนี้นะครับคุณเอ่อคุณไม่ใช้อำนาจที่มันตรงข้ามเช่นว่าฉันทำไม่ได้นะครับฉันไม่เก่งอะไรเลยฉันหัวไม่ดี หรือว่าฉันไม่มีค่าฉันไม่คู่ควรแล้วก็คุณก็กำลังทำให้อนุภาคย่อยในตัวคุณนะครับมันเชื่อคุณมันเชื่อคุณคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นว่าคุณอาจจะลืมไปว่าคุณเก่งแค่ไหนนะครับมาดูตรงนี้นะครับคุณคุณเก่งแค่ไหนนะครับทุกคนผมมีเรื่องหนึ่งซึ่งคุณลืมไปแล้ว นั่นคือนะครับคุณมีโอกาสนะครับหนึ่งใน สี่พัน นะครับล้านล้านที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงในวันนี้หรือผู้ชายนะครับสเปิร์มตัวที่คุณเป็นในวันนั้นนะครับเอาชนะสเปิร์มทั้งหมดนะครับในการวิ่งเข้าหานะครับไข่นะครับที่อยู่ในนะครับตัวคุณแม่คุณลองนึกดูว่าการที่คุณชนะคราวนั้นนะครับและสเปิร์มทั้งหมดนะครับล้มเหลวหมดเลยนะครับยกเว้นคุณคนเดียวเท่านั้นนะครับที่คุณเอาชนะการแข่งขันในการว่ายน้ำครั้งนั้นนะครับแล้วคุณได้ผสมกับไข่แล้วเกิดเป็นผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างก็ตามคุณทราบไหมครับว่าโอกาสที่คุณจะเอาชนะนะครับการแข่งขันในครั้งนั้นนะครับยากกว่านะครับการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถึงหนึ่งร้อยครั้งซ้อนๆนะครับหนึ่งร้อยครั้งซ้อนๆยังง่ายกว่ายังง่ายกว่าการที่คุณมีโอกาสนะครับจะชนะเพื่อนๆของคุณที่กำลังว่ายน้ำแข่งกับคุณแล้วคุณชนะได้ตรงนี้สิ่งที่มันแมจิกมากก็คือคุณไม่รู้ว่าคุณได้ทำสิ่งที่เป็นซุปเปอร์ปาฏิหาริย์ไปแล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่คุณควรทำนะครับคือคุณต้องนะครับทำให้นะครับการขอบคุณเป็นคำยืนยันของคุณนี่คือกลยุทธ์นะครับที่คุณสามารถทำได้ทุกวันผมยกตัวอย่างเช่นคุณอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะหรือรางวัลอะไรก็ตามใช่ไหมแต่คุณจะใช้ชีวิตนะครับหนึ่งการปฏิบัติเพื่อสร้างปาฏิหาริย์ได้ยังไงคุณจะต้องนะครับพยายามนะครับที่จะใช้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมพูดมาหลายครั้งนะครับคือ affirmation นะครับคือคำยืนยันของคุณเวลาที่คุณคุณใช้คำยืนยันเช่นว่าฉันเก่งฉันสวยฉันหล่อฉันมั่นใจอะไรกับพวกนี้นะครับคำยืนยันประเภทนั้นดีแต่ว่ามันยังไม่มีนะครับสิ่งที่เรียกว่าการขอบคุณนะครับอยู่ในนั้นเลยนะครับแต่คุณควรทำการยืนยันนะครับที่ดีกว่านั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณพูดว่าขอบคุณนะสำหรับความใจเย็นของฉันเทียบกับนะครับเทียบกับนะครับคุณพูดว่าฉันใจเย็นโอเคคุณคุณโปรแกรมจิตสำนึกคุณพูดว่าฉันใจเย็นฉันใจเย็นฉันใจเย็นคุณนั่งสมาธิไปเรื่อยๆคุณภาวนาไปฉันใจเย็นฉันใจเย็นแต่คำภาวนาที่ดีกว่านั้นอีกคือการที่ทำให้การขอบคุณกลายเป็นคำยืนยันของคุณคุณเปลี่ยนเป็นขอบคุณสำหรับความใจเย็นของฉันสมมุติว่าคุณเอ่อคุณคุณต้องการที่จะพูดว่าฉันฉันคู่ควรนะกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคุณพูดว่าขอบคุณสำหรับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเทียบกันดูนะครับอันแรกนะครับคุณพูดว่าฉันคู่ควรกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งฉันคู่ควรกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วคุณก็ภาวนาไปเรื่อยๆเทียบกับนะครับคุณนั่งสมาธินะครับแล้วคุณก็นึกนะครับเสียงในหัวนะครับแถวๆนี้นะครับแล้วคุณก็คิดเสียงในใจไปว่าขอบคุณสำหรับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอบคุณสำหรับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนั่นคือความหมายว่า การทำให้นะครับการขอบคุณกลายเป็นคำยืนยันของคุณเพื่อสร้างปาฏิหาริย์คุณจำได้ไหมว่าในในในหนึ่งวันของคุณเนี่ยคุณจำได้ใช่ไหมครับว่าคุณจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากิจวัตรใช่ไหมครับกิจวัตรให้คุณทำนะครับ thank you affirmation คือทำให้คำขอบคุณไปอยู่ในคำยืนยันของคุณให้ได้นั่นคือสิ่งแรกที่คุณได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อกี้นี้แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่ผมอยากจะบอกคุณนะครับ วิธีการนี้นะครับคือคุณต้องการนะครับกระดาษนะครับใบหนึ่งนะครับและนะครับคุณจะต้องเขียนนะครับเขียนสิ่งที่เรียกว่าสคริปต์เขียนสคริปต์แต่การเขียนสคริปต์ของคุณนั้นวิธีการเขียนสคริปต์ของคุณนะครับความยาวครึ่งหน้ากระดาษหนึ่งหน้ากระดาษหรือสองหน้ากระดาษของคุณเนี่ยคุณควรจะเขียนวันละหนึ่งแผ่นนะครับวันละหนึ่งหนึ่งแผ่นอันนี้ผมบอกคุณเลยนะครับมันคือวิธีเสกตรงๆเลยด้วยซ้ำไปคือแทนที่คุณ จะไปเขียนว่าคุณเสกเงินหกล้านสิบสองล้านในในสคริปต์เนี่ยนะครับคุณกลับต้องเขียนนะครับว่าคุณกำลังนะครับใช้ชีวิตแบบไหนบ้างในลักษณะที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเช่นนะครับคุณอาจจะเขียนว่านะครับครับขึ้นต้นด้วยสมมุตินะครับ เล่าให้จักรวาลฟังนะครับจักรวาลที่รักแล้วคุณก็พูดไปนะครับคุณไม่ต้องพูดเหมือนผมนะครับแต่ลักษณะก็คือว่าจักรวาลที่รักขอบคุณมากสำหรับพรลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งซึ่งผมได้รับเงินสิบสองล้านบาทไว้เรียบร้อยแล้วและตอนนี้ผมกำลังนะครับใช้เงินก้อนนี้นะครับกับสิ่งต่อไปนี้แล้วคุณก็เริ่มบรรยายชีวิตนะครับว่าได้แบ่งงบประมาณนะครับเงินของคุณนะครับไปทำนะครับไปซื้ออะไรนะครับไปท่องเที่ยวที่ไหนคุณมอบเงินให้ใครคุณนำไปลงทุนเท่าไหร่คุณฝากออมทรัพย์ไว้เท่าไหร่คุณพยายามจะเขียนในลักษณะที่มันเป็นการใช้ชีวิตของคุณว่าคือคุณต้องเข้าใจว่าการเขียนในลักษณะที่ว่าคุณกำลังทำอะไรกับเงินจำนวนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นโครงสร้างของสคริปต์นะครับจะต้องเป็นเรื่องราวชีวิตเหมือนละครเลยถ้าคุณเขียนลักษณะนี้นะครับแม้ว่าคุณจะเอ่อที่แรกๆอาจจะยังไม่ลื่นไหลแต่พอคุณนะครับเริ่มสตาร์ทนะครับจินตนาการคุณจะพาไปว่าอ๋อจริงสิถ้าฉันมีเงินไม่อั้นถ้าฉันมีอิสรภาพฉันก็คงจะเขียนได้จริงๆแหละว่าฉันจะใช้เวลากับหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนของฉันอย่างไรช่วยเขียนอย่างนั้นแล้วอ่านมันนะครับเมื่อคุณเขียนเสร็จแล้วนะครับมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำให้คุณทำจริงๆนะครับคุณควรจะต้องมีนะครับหินสำนึกคุณนะครับยูนาไคนะครับหนึ่งชิ้นนะครับและวางนะครับยูนาไคนะครับเมื่อคุณเขียนเสร็จแล้วนะครับวางทับกระดาษของคุณไว้นะครับ อย่างน้อยนะครับหนึ่งคืนแล้วก็วันที่คุณนะครับต้องเขียนใบใหม่แต่คุณต้องอ่านมันด้วยนะครับแล้วคุณก็ต้องเขียนใบใหม่ คุณควรจะเขียนนะครับทุกวันวันละครึ่งหน้ากระดาษหนึ่งหน้ากระดาษบรรยายนะครับราวกับว่าคุณเป็น นักประพันธ์นิยายชีวิตตัวเองคุณกำลังเขียนนะครับบทบาทชีวิตของคุณว่าคุณเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนคุณกำลังทำอะไรหรือนะครับคุณกำลังไปลงทุนสร้างผลิตภัณฑ์อะไรถ้าคุณทำทุกวันคุณจะได้ชีวิตในฝันของคุณไม่ว่าความฝันคุณจะราคาแพงถึงหนึ่งร้อยล้านบาทสองร้อยล้านบาทหรือเท่าไหร่ก็ตามชีวิตคุณจะแพงแค่ไหนก็ได้ให้คุณเขียนว่าคุณได้อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นมันมันมันคือมันคืออำนาจของคุณในการเลือกและตัดสินใจแล้วเขียนละครของคุณลงไปเขียนให้มันวิเศษที่สุดว่าคุณใช้เงินนะอย่างงดงามอย่างสวยงาม